โจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้ารู้ trick นิดเดียวนะครับ จะสามารถทำได้สบายมากเลยครับ
ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า a ลบ b นะครับเท่ากับ b ลบ c แล้วก็เท่ากับ2นะครับชัดเจนนะครับตรงนี้มี a ลบ b นะครับเราก็แทนลงมาเลยนะครับเป็น2เนาะ b ลบ c ก็เท่ากับ2นะครับ2กำลัง2ก็เป็น4นะครับก็คือบวกกันเป็น4ติดตรงที่ด้านล่างเนี่ยตรง a ลบ c เนี่ยเราไม่รู้เพราะเขาไม่มีมาให้นะครับแต่เราก็เห็น a อยู่นะครับเราก็เห็น c อยู่ข้างบนเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจับไอตัว2สมการนี้มาบวกกันดูล่ะนะครับจะเป็นยังไงอ่ะก็จะเป็น a ลบ b นะครับบวกกับ b ลบ c นะครับ เท่ากับ 4นะครับอ่ะถ้าเกิดว่า ย้อนไปดูหน่อยนะครับตรงเนี้ยอย่างงงนะเพราะว่า a ลบ b ก็เท่ากับ2ใช่ไหมครับ b ลบ c ก็เท่ากับ2อารมณ์เหมือนเราเขียนมันออกมาได้เป็น2สมการพอดีนะครับแล้วเราก็แค่เอา2สมการเมื่อกี้มาบวกกันเท่านั้นเองครับ2บวก2เป็น4ครับ a ลบ b บวก b ลบ c นะครับอ่ะ b มันก็จะตัดกันนะครับเราก็จะเหลือเป็น a ลบ c เท่ากับ4นะครับเราก็รู้แล้วว่า a ลบ c เท่ากับ4นะครับ4อยู่แทนตรงนี้กำลัง2เข้าไปเป็น16นะครับก็จะเป็น8ส่วน16นะครับหรือว่า1ส่วน2ตอบข้อ B ครับ
ขอตัดเข้าโฆษณานิดนึงนะครับ พี่รู้ว่าการที่น้องดูคลิปนี้จนจบแสดงว่าน้องอยากเข้ามหาลัยอินเตอร์นะครับแล้วน้องก็ต้องสอบ IELTS กับ SAT และถ้าน้องลงคอร์ส IELTS ของเรานะครับแบบ 34 ชั่วโมงนะครับพี่แถมฟรีให้เลยนะครับคอร์ส SAT นะครับ Math and Verbal นะครับก็คือครบ 2 part เลยแบบตัวเต็มเลยนะครับ คอร์สเดียวจบไม่ต้องลงเรียนหลายที่วุ่นวายนะครับสนใจทักแชทได้เลย